ครับกูรูเอมมี่ Channel นะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กูรูเอมมี่พาชิมนะครับเที่ยวแล้วก็มาชิมนะครับวันนี้อยู่กับร้านอาหารในตำนาน นะครับร้านอาหารตะวันตกนะครับก็คือเป็นร้านที่ถ้าคนยุค 80 90 จะต้องรู้จักนะครับนั่นคือร้าน 13 เหรียญ ร้าน 13 เหรียญเนี่ยใครๆถ้าในยุคนั้นก็ต้องรู้จักนะครับร้านนี้ยังไม่ได้สาบสูญหายไปไหนนะทุกวันนี้ร้านนี้ยังมีสาขาอยู่นะครับสาขาใหญ่อยู่ที่งามวงวานนะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่บางใหญ่นะครับเป็นโรงแรม13 เหรียญนะครับ อยากจะบอกว่า นึกถึงสมัยก่อนอ่ะคือก็จะมีสเต็กมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็นึกถึงสมัยก่อนนะว่า กินแล้วอร่อยจานใหญ่13เหรียญแล้วก็ราคาก็ยังโอเคอยู่ทุกวันนี้ราคาก็ยังคงตัวอยู่อย่างนี้นะครับคืออาจจะมีบางเมนูราคาปรับนิดนึงแต่ถ้าเปรียบเทียบกับร้านอาหารหรูหราหรือร้านอาหารตะวันตกยุคใหม่เนี่ย13เหรียญเนี่ยยังคงคุณภาพแล้วก็ราคายังคงเดิมนะครับก็วันนี้เนี่ยอาจารย์มี่ก็อยากจะบอกว่ามาแนะนำนะครับ มันอาจจะมีสปาเกตตี้2จานที่เหมือนกัน อย่างแรกนี่ก็คือ Godfather หมูนะครับก็จะเป็นหมูชุบแป้งทอดกับสปาเกตตี้หมูนะครับแต่ถ้าคนทานเนื้อตรงนี้ก็จะบอกเขาว่าเป็นสปาเกตตี้เนื้อก็ได้นะครับนะวันนี้เมนูที่เราคิดถึงอีกอย่างนึงก็คือไก่阿拉สก้า นะครับนี่ก็จะเป็นไก่ชุบแป้งทอดกับสปาเกตตี้ซอสหมูนะครับคนที่ชอบทานสเต็กกับสปาเกตตี้ส่วนมากอันนี้เป็นเมนูยอดนิยมเลยนะ Godfather กับ ไก่阿拉สก้านะครับแล้วก็วันนี้ก็เบาๆวันนี้มาทานกับน้องก็อันนี้ก็มิกิวนี่ก็จะเป็นชุดสเต็ก แล้วก็มีไก่ ทอดมีไส้กรอกมันฝรั่งมะเขือเทศผัก นะครับเขาเรียกมิกริว อย่างสุดท้ายที่วันนี้จะมาทาน นั่นคือหอมทอง หอมทองก็คือเหมือน onion ring นะครับในร้านพิซซ่าต่างๆที่เขามีขาย แต่ต้นตำรับจริงๆคือ13เหรียญก็จะมีชุบขนมปังแล้วก็น้ำสลัดนะครับมันเป็นอะไรที่ลงตัวอย่างง่ายๆเมนูเขามีให้เลือกเยอะมากอะอาหารไทยอาหารจีนอาหารฝรั่ง อาหารตะวันตกเนี่ยโดยเฉพาะถ้าคนชอบกินพาสต้าเนี่ย มีราวิโอ นะฮะแล้วก็มี เยอะมากอะเอนชินาลาสนะคะแล้วก็มีลาซานญ่าถ้าใครชอบทานอาหารฝรั่งที่เป็นชีสอะไรพวกนี้โดยเฉพาะพิซซ่าแป้งบางมากที่นี่เป็นที่แรกนะท่านผู้ชมถ้าใครชอบทานพิซซ่าต้องลองมาทาน13เหรียญเขาก็ยังคงคุณภาพอาหารไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับยังไงก็แล้วแต่13เหรียญยังเป็นร้านอาหารหนึ่งในดวงใจของอาจารย์เอมี่นะครับ แล้วก็คนยุค 80 90 อย่างไรก็แล้วแต่อีกประการหนึ่ง อยากให้คุณมาลองชิมเพราะราคาก็ยังเหมือนเดิม อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามที่สำคัญนะครับ คุณจะไม่พลาดการติดต่อเรื่องสายมูสายบุญสายกินสายเที่ยวจากเรากูรูเอมมี่ แชลแนลครับ